นะครับนะ สำหรับวิชาภาษาไทยบทความต่างๆที่ครูปอสอนให้คุณยี่หุ่นเนี่ยนะครับเป้าหมายเนี่ยของเราเนี่ยไม่ได้เรียนเพื่อจะไปสอบแต่ว่าเรียนเพื่อจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นครูปอเนี่ยคาดหวังมากนะครับว่าคุณยี่หุ่นเนี่ยจะสามารถเอาความรู้ที่ครูปอสอนเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับนะใช้ได้อย่างดีนะครับนะใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีอย่างมีประสิทธิภาพนะครับหัวข้อในวันนี้นะครับหัวข้อในวันนี้ก็คืออะไรครับหัวข้อในวันนี้ก็คือเป็นจิตวิทยาเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกแต่เราจะเน้นไปในเรื่องของเวลาที่ลูกดื้อนะครับนะนักจิตวิทยาเนี่ยจะให้แนวทางเนี่ยเยอะแยะไปมากเยอะแยะมากมายเลยว่า
ค่ะ
เวลาที่เลี้ยงลูกเนี่ยเราจะเลี้ยงยังไงนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เรารู้นะครับนะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยก็มีพฤติกรรมเนี่ยที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลี้ยงให้เหมือนกันเนี่ยไม่ได้นะครับนะ
ค่ะ
เราจะต้องเลี้ยงด้วยหลักของจิตวิทยาคุณยี่หุ่นอ่านตามครูปอครับ
ค่ะ
วิธีรับมือกับลูกดื้อ
วิธีรับมือกับลูกดื้อ
แสดงว่าวันนี้เนี่ยเราจะเน้นลูกที่มีในลักษณะไหนครับลูกที่มีลักษณะนิสัยยังไง
ชอบ อ่า
ดื้อ
ชอบดื้อชอบเดี๋ยวนี้ยิ่งโตยิ่งแบบไม่ฟังแม่
ดื้อ
ไม่ฟังแม่
ในความคุณยี่หุ่นช่วยอธิบายภาษาไทยเป็นภาษาไทยให้ครูปอฟังทีว่าลูกดื้อลูกดื้อเนี่ยก็คือลูกที่มีลักษณะยังไงครับ
เออก็แบบพูดไม่ฟังเงี้ยบอกว่าอย่าทำก็ทำเล่นแรงเงี้ยค่ะ เออ
นะครับลูกดื้อก็คือลูกที่มีการต่อต้านพ่อแม่คำว่าต่อต้านพ่อแม่นะครับมันจะมีการต่อต้านด้วยหนึ่งวาจาสองความคิดสามการกระทำนะครับนะต่อต้านด้วยวาจาเช่นอะไรเช่น
ใช่
เราพูดกับเขาดีๆหนึ่งคำเถียงคำไม่ตกฟากอย่างเงี้ยเคยได้ยินคำนี้ไหมครับเถียงคำไม่ตกฟาก
ใช่ค่ะ พูดดีๆเขาก็บางทีก็ไปเลียนแบบที่ใครมาไม่รู้พูดเออแม่อีบ้าอย่างนี้ก็มีอ่ะอืม
อ่าใช่ไหมครับ
แล้วก็ บอกอย่าพูดก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็สองก็มีพฤติกรรมที่แบบว่าให้อาบน้ำแปรงฟันเนี่ยไม่อยากจะอาบ ต้องบังคับค่ะ
อืม
บังคับก็ไม่ชอบอีก ขัดใจก็ไม่ชอบอีก
ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะพูดดีก็แล้วอะไรก็แล้วอะค่ะ
อ่าใช่ไหมครับ
บางทีก็ต้องตีค่ะต้องลงโทษบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
และ ต้องตีต้องลงโทษบ้างใช่ไหมครับนะอันนั้นก็คือแนวทางการเลี้ยงลูกของคุณยี่หุ่นทีนี้เราลองมาดูวิธีการแนวทางในการเลี้ยงลูกของนักจิตวิทยาบ้างนะครับว่านักจิตวิทยาเนี่ยเขาให้แก้ปัญหาอย่างไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับโอเค
ใช่
คุณยี่หุ่นอ่านตามครูปอครับ วิธีรับมือกับลูกดื้อ
วิธีรับมือกับลูกดื้อ
ให้ลูกเป็นเด็กดี
ให้ลูกเป็นเด็กดี
การที่ลูกดื้อ
การที่ลูกดื้อ
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ของเด็กวัยนี้ค่ะ
ของเด็กวัยนี้ค่ะ
แต่พ่อแม่
แต่พ่อแม่
สามารถปรับพฤติกรรมลูกได้
สามารถปรับพฤติกรรมลูกได้
ด้วยวิธีการที่เหมาะสม
ด้วยวิธีการที่เหมาะสม
ลองทำตามวิธีเหล่านี้ดูนะคะ
ลองทำตามวิธีเหล่านี้ดูนะคะ
โอเคครับนะคำถามแรกที่ครูปอจะขอเรียนถามคุณยี่หุ่น การที่น้องพลเนี่ยเป็นเด็กดื้อเนี่ย น้องพลเนี่ยเป็นเด็กผิดปกติป่ะ
ไม่ค่ะแต่เขาไปเลียนแบบที่ใครมาไม่รู้เขาบางทีก็เพื่อนๆเขาอาจจะพูดไม่เพราะก็เลยจำที่โรงเรียนมาแน่นอนค่ะว่าเออ
อ่า เรื่องคุณวิหุ่นบอกว่าลูกดื้อนะครับไม่ใช่เรื่องผิดปกติครูปอก็เห็นด้วยครูปอถามคุณยี่หุ่นหน่อยแต่ว่าตอนที่คุณยี่หุ่นเด็กๆคุณยี่หุ่นดื้อไหม
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเราดื้อเป็นยังไงอย่างเงี้ยเรายังเล็กอยู่เราก็ไม่รู้เรื่อง
เรายังเล็กอยู่ใช่ไหมครับนะ
ค่ะ เราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เราต้องลองกลับไปถามพ่อแม่ของเรานะครับว่าไอตอนที่เรายังเด็กๆเนี่ยเราอาจจะดื้อกว่าลูกของเราก็ได้ใช่ไหมครับนะ
ค่ะใช่
แต่ทีนี้นักจิตวิทยาเขาบอกว่าเวลาที่ลูกของเราดื้อเนี่ยมันมีวิธีการแก้ไขไหมครับคุณยี่หุ่น
ก็หนูก็พยายามพูดดีๆกับเขาอะค่ะแต่ว่าเออ
ในนี้บอกว่ามีวิธีการแก้ไขครับนะมีการแก้ไขและการที่ลูกของเราดื้อเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกเราได้ด้วยอีกต่างหากนะครับการที่ลูกเราดื้อเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกเราได้อีกต่างหากนะครับนะโอเค
ค่ะ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงลูกแบบว่า spoil หรือว่าตามใจหมดทุกอย่างนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงลูกแบบ
ค่ะ
spoil หรือตามใจหมดทุกอย่างนะครับนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลูกดื้อเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะมีวิธีการในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไร นี่คือปัญหานะครับจะมีวิธีในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันตรงนี้นะครับนะอันแรกเลยนะครับคุณยี่หุ่นอ่านตามครูครับ
ค่ะ
สื่อสารอย่างเข้าใจ
สื่อสารอย่างเข้าใจ
ฟังลูก
ฟังลูก
ให้โอกาสลูกได้พูดถึง
ให้โอกาสลูกได้พูดถึง
ความรู้สึก
ความรู้สึก
และความต้องการของเขา
และความต้องการของเขา
ใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย
ใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย
อธิบายเหตุผล
อธิบายเหตุผล
ให้ลูกฟัง
ให้ลูกฟัง
ด้วย
ด้วย
ภาษาที่เขาเข้าใจ
ภาษาที่เขาเข้าใจ
ให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญ
กับความรู้สึก
กับความรู้สึก
ของลูก
ของลูก
แสดงความเข้าใจ
แสดงความเข้าใจ
แม้ว่าลูก
แม้ว่าลูก
จะทำผิด
จะทำผิด
หนึ่ง
หนึ่ง
สื่อสารอย่างเข้าใจ
สื่อสาร เอาข้อที่หนึ่งแล้วเหรอคะ
ครับเอาซ้ำใหม่รอบหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
สื่อสารอย่างเข้าใจ
สื่อสารอย่างเข้าใจ
ฟังลูก
ฟังลูก
ให้โอกาสลูก
ให้โอกาสลูก
ได้พูดถึง
ได้พูดถึง
ความรู้สึก
ความรู้สึก
และความต้องการของเขา
และความต้องการของเขา
ใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย
ใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย
อธิบายเหตุผล
อธิบายเหตุผล
ให้ลูกฟัง
ให้ลูกฟัง
ด้วยภาษา
ด้วยภาษา
ที่เขาเข้าใจ
ที่เขาเข้าใจ
ให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญ
กับความรู้สึก
กับความรู้สึก
ของลูก
ของลูก
แสดงความเข้าใจ
แสดงความเข้าใจ
แม้ว่าลูกจะทำผิด
แม้ว่าลูกจะทำผิด
หนึ่ง
หนึ่ง
สื่อสารอย่างเข้าใจ
สื่อสารอย่างเข้าใจ
ฟังลูก
ฟังลูก
ให้โอกาสลูก
ให้โอกาสลูก
ได้พูดถึง
ได้พูดถึง
ความรู้สึก
ความรู้สึก
และความต้องการของเขา
และความต้องการของเขา
ใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย
ใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย
อธิบายเหตุผล
อธิบายเหตุผล
ให้ลูกฟัง
ให้ลูกฟัง
ด้วยภาษาที่เขาเข้าใจ
ด้วยภาษาที่เขาเข้าใจ
ให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญ
กับความรู้สึกลูก
กับความรู้สึกของลูก
ก็ดีมากครับแสดงความเข้าใจ
แสดงความเข้าใจ
แม้ว่าลูกจะทำผิด
แม้ว่าลูกจะทำผิด
โอเคครับอันแรกเลยนะครับนะอย่างสมมุติว่าน้องพลทำ อย่างสมมุติว่าน้องพล เผลอหลุดปากว่าแม่ของตัวเองซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมครับอีบ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ เออเขาไปเลียนแบบที่ใครมาไม่รู้อะค่ะ
ใช่ไหมจะเลียนแบบจากใครไม่แล้วแต่กับจะเลียนแบบจากใครก็แล้วแต่นะครับนะคุณยี่หุ่นมาถึงปุ๊บน้องพลพูดอีบ้าคุณยี่หุ่นก็ตบปากพัวหนึ่งทีไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ในนี้ไม่ให้ทำนะครับในนี้บอกว่าฟังให้โอกาสลูกถึงพูดถึงความรู้สึกและความต้องการของเขานะครับข้อแรกเลยนะครับควรจะทำยังไงถามลูกว่าทำไมน้องพลถึงพูดจากับแม่อย่างนี้นะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกก็อาจจะเริ่มพูดบอกว่าอ้าวเพื่อนที่โรงเรียนยังพูดเลย
แต่เขาไม่พูดว่าเออหนูก็ถามว่าเออ ใครสอนคะไม่พูดนะไม่ดีนะ
อ่าอะไรประมาณนั้น
แล้ว เออหนูก็พูดอย่างนี้แต่เขาก็กือหน้ากือตาเล่นหูเล่นตาเรานะแล้วก็ไม่ฟังโซนค่ะโซนมากลูกหนูแล้วก็เอา
อืม
จะนอนมันก็จิ้มหูจิ้มตาเอามือมันตบหน้าตบตาหนูหนูบอกว่าอย่าทำอย่าทำบางทีหนูอารมณ์เสีย
มันเป็นธรรมดาของเด็ก
ใช่ค่ะแล้วก็ชอบเล่นแรงเอาท่าที่เทควันโดที่เขาเล่นน่ะปั๊บปั๊บกับเราให้เราชกมวยกับเขาแล้วหนูก็ชกแล้วแล้วเอาตุ๊กตาน่ะหนูเอาตุ๊กตาให้เขาเตะเตะเหมือนท่าที่เขาเตะเทควันโดให้เขาซ้อมใช่ไหมเขาก็ซ้อม
อ่า อืม อืม ครับผม
พอซ้อมเสร็จปุ๊บเตะแล้วปั๊บโอ้โหเจ็บมากเลยค่ะ
อืมก็ธรรมดาธรรมดานะเนาะแล้ว
หนูก็ หนูก็เลย
เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเรามี
บอกว่าให้ขอโทษแม่ก็ไม่ขอโทษนะครู
อืม
ให้ขอโทษเดี๋ยวนี้ก็ไม่ขอโทษเป็นบางครั้งถ้าหนูแกล้งร้องไห้ถึงจะขอโทษ
อืมนะครับก็แสดงว่ายังมีความรักเราอยู่
ค่ะ
นะครับว่าเห็นน้ำตาผู้หญิงแล้วก็เห็นน้ำตาผู้หญิงแล้วก็ใจอ่อนนะครับแสดงว่ายังมีความรักต่อเราอยู่นะครับโอเคครับผมก็เป็นธรรมดาของเด็กนะครับเป็นธรรมดาของเด็กก็โซนเป็นธรรมดานะครับทีนี้เขาบอกว่าก็ถามลูกก่อนเลยว่าทำไมถึงพูดอย่างทำไมถึงพูดกับแม่อย่างนี้นะครับถามเขาไปตรงๆว่าพูดกับแม่อย่างนี้ทำไม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนะแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้พูดความในใจออกมาให้อธิบายความคิดของเขาออกมาเขาก็พอเราอธิบายพอเขาพูดถึงสาเหตุที่เขาทำผิดใช่ไหมครับเราก็อธิบายเขาได้แต่ไม่ใช่พอเขาด่าเราอีบ้าปุ๊บเอาเราตบปากเลยอย่างนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะหนูไม่ได้ทำแล้วก็
อ่ะ ดีมากครับ
หนูไม่ได้ทำลูกแต่หมายถึงว่าหนูก็บอกเหตุผลว่าทำไมทำไมพูดออกมาทำไมใครสอนหนูเขาก็ไม่พูด
อืม
แล้วก็ให้ขอโทษก็ไม่ขอโทษอะค่ะครู เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ใจเย็นๆเขาก่อนใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวเขามีต่อเดี๋ยวนักจิตวิทยาเขาจะมีวิธีการแนะนำต่อนะครับนะ
ค่ะ
โอเคครับ
ส่วนมากเลยค่ะไอ้ตัวเล็กนี่
ครับผมนักจิตวิทยาเขาจะมีวิธีการแนะนำต่อนะครับนะเขาบอกว่าให้ความสำคัญกับความรู้สึกของลูกนะครับและเข้าใจนะครับว่าแม้ว่าลูกจะทำโทษทีใช้คำพูดเราก็อธิบายเหตุผลเข้าไปบอกก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าพลแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงยังไม่พอนะลูกแม่ยังเป็นแม่ของหนูนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างนี้นะลูกมันบาปกรรมนะลูกนะ แล้วคนอื่นเขามาได้ยินน่ะเขาก็จะว่าน้องพลเนี่ยเป็นเด็กหน้าตาดีแต่ว่าเป็นเด็กที่ไม่น่ารักนะครับน้องพลเนี่ยจะกลายเป็นเด็กที่ไม่น่ารักในสายตาของเพื่อนในสายตาของคนอื่นนะลูกพลอย่าพูดจาอย่างนี้นะมันไม่ดีแม่รักน้องแม่รักน้องพลนะลูกแม่ถึงสอนถ้าเกิดแม่ไม่รักน้องพลเนี่ยแม่ไม่สอนหรอกใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่มาถึงเพื่อไปด่าลูกอีบ้าใช่ไหมครับเอานับพยางค์เลยอีบ้าเอาสองพยางค์ตบปากสองที่พัวพัวอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะนักจิตวิทยาบอกว่าไม่ได้สอนเขาด้วยเหตุผลบอกว่ามันเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพบอกว่าคนดีๆมีการศึกษา
ค่ะ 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 ค่ะ
บอกกับน้องพลว่าคนดีๆมีการศึกษาเขาไม่ทำการนะลูกแล้วยิ่งน้องพลเป็นผู้ชายด่าผู้หญิงว่าอีบ้าเนี่ยเป็นอะไรที่หยาบคายไม่น่ารักหนูอย่าทำนะลูกนะอธิบายเขาด้วยเหตุและผลนะครับเพราะนักจิตวิทยาบอกว่าให้อธิบายด้วยเหตุและผลไม่ใช่มาถึงปุ๊บฟาดเอาฟาดเอาฟาดเอาอย่างนี้
อ๋อหนูก็ไม่ได้ทำค่ะครูแต่หมายถึงหนูก็บอกเหตุผลเขาเขาก็ไม่ฟังอะค่ะ
ไม่ได้ อ่า
แต่ ช่วงนี้เขาจะอยู่เขาจะติด
มันเป็นธรรมดาของเด็กในวัยนี้
เขาจะติดเนี่ยเออติดครูมากกว่าฟังคร
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเด็กในวัยนี้เนี่ยเด็กในวัยของน้องพลเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกแยะเหตุและผลได้เราก็ต้องค่อยๆสอนกันไปถูกไหมครับ
ู ค่ะค่ะ
เราก็ต้องค่อยๆสอนกันไปนะครับนะโอเค ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าใช้คำพูดที่เข้าใจง่ายนะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้แล้วก็ให้ลูกฟังด้วยภาษาที่เขาเข้าใจนะครับแน่นอนเลยว่าพูดกับเด็กกับพูดกับผู้ใหญ่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดผู้ใหญ่เนี่ยพูดแค่ไม่กี่คำเนี่ยก็รู้เรื่องแต่พูดกับเด็กเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย
ค่ะ
คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะต้องมีน้ำอดน้ำทนนะครับในการอธิบาย อธิบายบอกว่าพลทำอย่างนี้นะลูกนะ มันไม่ดีนะลูกนะน้องพลเขาก็อาจจะเถียงกลับไม่ดียังไงเพื่อนที่โรงเรียนก็ทำนะบอกว่าครูบางคนยังทำเลย ใช่ไหมเด็กเดี๋ยวนี้มันฉลาดพูดมันไม่โทษตัวเองหรอกโทษสิ่งรอบข้างใช่ไหมครับเพื่อครูที่โรงเรียนยังทำเลยดูซิครูเขาก็พูดเหมือนกับอีบ้าแล้วทำไมพลจะพูดไม่ได้เพื่อนก็พูดพ่อแม่ของเพื่อนก็พูดพ่อแม่ของแม่ยี่หุ่นก็พูดเพื่อนของแม่ยี่หุ่นก็พูดอ้าวโยนไปนู่นเองใช่ไหมครับนะก็ต้องอธิบายเขาบอกว่าน้องพลก็ไม่ต้องไปเอาตามตัวอย่างเขาสิลูกก็แม่บอกอยู่นี่ไงว่ามันไม่ดีหนูก็อย่าทำอธิบายเขาด้วยเหตุผลนะครับนะโอเคไอ้ตีเนี่ยตีได้แต่ให้เป็นวิธีสุดท้าย
ค่ะ
ต้องอธิบายเหตุผลก่อนนะครับนะแล้วก็บอกว่าทำไมครับให้ความรู้สึกของให้ความสำคัญกับความรู้สึกของลูกแสดงความเข้าใจแม้ว่าลูกจะทำผิดนะครับโอเคนะครับนะ ถ้าเกิดน้องพลเนี่ยยังไม่ขอโทษคุณยี่หุ่นก็ คุณยี่หุ่นก็ อาจจะลงอาจจะใช้ไม้ได้ตีได้ครับนะแต่ว่าอย่าถึงขั้นแบบรุนแรงถึงขั้นตายอาจจะเอาไม้แขวนเสื้อนี่แหละ
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะหนูเมื่อวานหนูลมณ์เสียไม่ขอโทษหนูก็ ฟาดตรงขาแล้วก็ เอา
ร้องไห้ไหม
ร้องไห้แล้วก็รัดคอหนูเลยครูต่อต้านหนูรัดคอไม่ยอมโมโหหนู ตวาดเลยนะทำไมเป็นอย่างนี้ไม่รู้อะ
อ่า
โอ้
นั่นแหละครับก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะอาจจะต้องบอกว่า งั้นก็บอกไปบอกให้ครูเทควันโดอะเขาช่วยสอน
ไปบอกแล้วแต่ว่าครูก็สอนทุกอย่างว่าอย่าใช้กับแม่อย่าใช้กับเพื่อนนะอันนี้วิชาป้องกันตัวครูเขาก็สอนแล้วแต่เขาก็ยังทำกับแม่
อืม
ตามเคย
งั้
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นลองวิธีนี้ดูถ้าบอกว่าถ้าเกิดพลไม่ขอโทษแม่นะต่อไปนี้พลไม่ต้องมาใกล้แม่เลยไม่ต้องมาพูดกับแม่ ใช้วิธีนี้ด้
โอ หูนูพูดแล้วพูดไม่รู้จะทำยังไงโอ้โหเด็กสมัยนี้เลี้ยงยากมากเลยค่ะครู ถ้าไม่ตั้งสตินี่ <laughs> เป็นบ้าได้ <laughs> หนูพูดดีๆก็แล้วเลยมันก็รัดคอหนูจริงเนี่ยรัดคอหนูแล้วหนูต้องแกล้งร้องไห้หรือว่าอะไรเงี้ยต้องยอมมันเงี้ยมันถึงจะปล่อย
จริงเหรอ
มันก็ไม่รัดแล้วก็ถ้าไม่ขอโทษหนูก็ร้องไห้อยู่นั่นมันก็พอมันสงสารมันก็เป็นบางครั้งนะที่ขอโทษบางครั้งก็ไม่ขอโทษนะ
อืมแต่เวลาเขาขอโทษนะครับก็ต้องให้กำลังใจเขาบอกว่าดีมากบอกว่าเป็นสุภาพบุรุษมากบอกว่าเนี่ยแหละบอกว่าผู้ชายดีๆเขาทำการทำผิดแล้วขอโทษ
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าอธิบายเขาให้กำลังใจเขานะครับ
เนี่ยบางทีก็ขอโทษนะบางทีก็ไม่ขอโทษนะ
ถ้าเกิดเขาขอโทษเราก็ต้องให้กำลังใจบอกว่าดีแล้วลูกบอกว่าสุภาพบุรุษนะบอกว่าทำผิดพลาดก็ต้องขอโทษนะครับ
ค่ะ
ใช่ให้กำลังใจเขาอะไรแบบนี้นะครับโอเค
ค่ะ
ต่อไปให้ความรู้สึกให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเขานะครับบอกว่าพลบอกว่าในโลกนี้นะลูกไม่มีผู้หญิงคนไหนจะรักพลเท่ากับแม่ยี่หุ่นแล้ว แล้วบอกว่าการที่พลนะใช้ความรุนแรงกับแม่เนี่ยพลบาปนะลูกนะแล้วก็คนอื่นนะเขามาดูพลเนี่ยเขาก็จะมองพลนะว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษ
ค่ะ
พลนิสัยไม่ดีพลเป็นเด็กไม่ดีแล้วจะไม่มีใครอยากคบกับพลถ้าเกิดแบบว่าพลเนี่ยนะรังแกแม่เพราะถือว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย สอนเข้าไปแล้วก็บอกแล้วก็ยกตัวอย่างความดีของเฮียเขาบอกว่าดูซิบอกว่าป๊าน่ะยังไม่เคยแบบว่าทำร้ายร่างกายแม่เลยแล้วพลมาทำร้ายร่างกายแม่เนี่ยบอกว่าพลทำถูกเหรอลูกบอกมันไม่ดีนะลูกนะถ้าบอกว่าขอโทษแม่เดี๋ยวนี้แล้วเราแม่จะให้อภัย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าเกิดเขาบอกว่าแม่ครับผมพลขอโทษบอกว่าดีมากลูกทำผิดต้องรู้จักขอโทษแล้วก็อย่าทำแบบนี้กับใครเพราะว่ามันไม่ดีโดยเฉพาะกับผู้หญิงกับเด็กกับคนชรากับสุภาพสตรีสอนเขาบอกว่าน้องพลต้องเป็นสุภาพบุรุษนะลูกนะมาการที่พลเป็นสุภาพบุรุษเป็นอะไรที่แม่ภาคภูมิใจ
ค่ะ
นะ บอกว่าอะไรก็อธิบายไปนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ
อ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็เด็กสมัยเนี้ยมัน